สวัสดีครับผม ไม่มี YouTube นะครับ แต่ผมมี TikTok นะครับ
ใช่ครับและ
ชื่อว่าเอเต้มีเพื่อนนะครับ ใครไม่มี TikTok ก็ไม่ต้องดูนะครับ
สวัสดีค่ะ
คนนี้
TikTok ชื่อ ทันชนกมิกิ แล้วก็ใครอยากติดตามก็ไปติดตามได้นะคะ
อย่าเหยียบ
ใน TikTok เฉพาะครับแต่ว่าเอามาลงใน YouTube เฉยๆ ไปครับ
ไปเล่นอย่างนั้นไป
ไป stop ก่อน3เอาเลย
3 2 1ไป
ชกกันเลยออกมาไอ้จิ๋ว
จิ๋ว
ไม่นี่เป็นตากล้อง ออกไป ออกไปไอ้จิ๋ว
กรรมการทำได้ครับ
ห้ามเตะ ห้ามเตะ ห้ามถีบห้าม
โอเคหยุดเกมยังหยุดเกม
ยังครับ
โอเค
ผมนี่แหละนักสู้หยุดก่อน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 ครับ
โอเคครับตอนนี้นักมวยบาดเจ็บนะครับขาข้างนี้เขา
โดนเตะอัด
นะครับเดี๋ยวไปช่วยนะครับเอาละครับ
ขาข้างนี้
ไม่เป็นไรดีใจ
ขาข้างนี้เขาก็บาดเจ็บครับในฐานะกรรมการที่เคยเป็นนักมวยมาก่อน ผมก็เคยเป็นครับ โอ้ย
มาครับครั้งนี้ไม่เตะละ
โอเค3
อย่าเพิ่งขอใส่นมก่อน
เอ้ย ใส่นวมให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปประจำที่เดิม
แต่ผมไม่เอามวยปั้มแน่ๆครับผมจะไม่
อ่ะประจำที่
เอามา
3
เราอยู่
2 1ไป
ทุกคนอาจจะไม่รู้กฎของเกมนะครับว่าห้ามเตะห้ามถีบ
ห้ามเตะห้ามถีบ กรรมการออกไปจากฉากครับกรรมการออกจากฉาก ทำไมเตะมันช่วยจังเลย ว้า ตอนนี้สีดำได้เปรียบนะครับตอนนี้สีดำได้เปรียบ สีฟ้าเริ่มจะแพ้ กรรมการออกจากฉากครับกรรมการออกจากฉาก กรรมการจะอยู่ในฉากออกจากฉากไป นี่ครับ ถ้ามีใครแพ้เมื่อไหร่คลิปจบทันที
ผมขอเอาอันนี้ไปวางได้ไหม
ได้ โอเคมีใครแพ้เมื่อไหร่ระเบิดเท่าเมื่อนั้น โอ้ย โอ้ยโอ้ย3 นาที เออ เฮ้ย โอ้ยกรรมการเข้ามาอย่าเข้ามาใกล้กรรมการเดี๋ยวกรรมการโดนต่อย <laughs> อย่าเข้ามาใกล้กรรมการนะเดี๋ยวกรรมการโดนต่อย โอเคถ้ามีใครล้มนับเลยนะ
ไม่เกิน10 วิ
นับให้ไม่เกิน10 วิ งั้นก็10 วิเลยเอ้ยงั้น5 วิ กรรมการออกจากฉากครับกรรมการออกจากฉาก นู่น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 มันไปนู่นมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว จบยังจบยัง
ยังไม่จบครับผมยังไม่แพ้เลย
ใคร
ใครก็ได้แพ้
ออกจากฉากไปครับกรรมการ ผมให้เห็นแต่นักมวยครับไม่เห็นกรรมการ อันนี้คือเขาเพิ่งปรากฏตัวครั้งแรกในช่องของผม สองคนนี้เขาเพิ่งปรากฏตัวครั้งแรก โน ยัง
เมื่อกี้แค่ขา
โอเคขยับตะกล้องหน่อย เอ้ยอย่าต่อยตะกล้องดิอย่า ต่อยมาต่อยคืนนะใครเป็นนักมวยนะ
ไม่ได้ไหม
ฮะ
พี่พิมพ์ได้สดเหรอ
ไม่ใช่ ถ่ายคลิป ไป ไปครับต่อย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 เอ้ยเอ้ย
ไลฟ์สดแต่ต่อยมวย
นี่ครับนี่ครับสองคนนี้ใครจะชนะ อ่ะหยุดหยุด